จ้างหนูไว้ช่วยงานที่ร้านคุณแม่ได้ไหมคะ
ช่วยร้านฉันเนี่ยนะ
คุณแม่
มาแอบดูอะไร
คือหนู จ้างหนูไว้ช่วยงานที่ร้านคุณแม่ได้ไหมคะ
ช่วยร้านฉันเนี่ยนะ สรุปคือหนีออกจากบ้านแล้วเร่ร่อนเป็นเดือนแล้วเหรอ
เรียกว่าออกจากบ้านเฉยๆดีกว่าค่ะแล้วไม่ถึงขั้นเร่ร่อนด้วยค่ะคุณแม่
พอไม่มีที่ไปก็มาเกาะฉันน่ะสิ
หนูไม่ได้จะมาเกาะคุณแม่นะคะเผอิญคุณแม่ต้องการคนช่วยแล้วหนูก็ต้องการเงิน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไงคะ
แต่ฉันว่ามันคงทำไม่ได้อะฉันคงจ้างลูกสะใภ้ที่ทิ้งลูกชายฉันทำงานไม่ได้
หนูขอโทษคุณแม่นะคะ ขอโทษจริงๆนะคะคุณแม่ยกโทษให้หนูนะคะ คุณแม่ไม่ต้องคิดว่าหนูเป็นลูกสะใภ้ก็ได้ค่ะ คิดว่าจ้างแม่ม่ายคนหนึ่งที่ไม่มีที่ไป เป็นลูกจ้างก็พอนะคะ
ฉันทำไม่ได้หรอก แค่เห็นหน้าเธอฉันก็ของขึ้น ฉันว่า เราต่างคนต่างอยู่แบบนี้ดีแล้วเหมือนคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน